โอ้ดูไม้สิฮะนะ จากราคา หลักพันหลักหมื่น ตอนนี้ มาเช็คราคากันหน่อยนะว่า ราคาเป็นยังไงนะเนี่ย ดูฮะ แต่ก่อนมีแต่ ราคาแบบโอ้โห แต่ต้องไม่ได้แล้ววันนี้ดูฮะ ราคาแบบหวบภาพนะอ่ะเดี๋ยวไปดูกัน
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
วันนี้น้าเล็กพามาเดินตลาดนัดนะมาดูต้นไม้กันนะราคา ที่บอกว่าหลายๆคนบอกโหราคามันแพงจับต้องไม่ได้แต่วันนี้นะ เรามาสำรวจราคากันนิดนึงนะมาดูว่า ไม้ที่ราคาแพงๆราคาเป็นพันหลักพันหลักหมื่น ตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างนะ นี่ฮะ เนี่ยร้าน ตลาดนัดเรานะตลาดนัดโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ฮะนะมาเลยนี่แบ็กเมจิกนี่เห็นไหมแบ็กเมจิก50 บาทนี่นะฮะไม่ใช่ของแท้นะไม่ใช่ของเทียมนะของแท้ๆนี่โอ้นี่ใบนี้ด่างไว้ด้วยเนี่ย <laughs> เนี่ยนี่ฮะ ตัวนี้เลมอน นี่เลมอนเห็นไหม เนี่ยยัง50 บาทเหมือนกัน เนี่ยฮะ เพราะฉะนั้นใครมีโอกาสมานะฮะตลาดนัดเราเนี่ยมาแวะเลยเนี่ย50 บาทเพียบเลย นี่ฮะ อันนี้น่าจะกวัก สีมหาโพธิ์นะฮะนะราคาก็อยู่ที่50 บาทเหมือนกันนะ ต้นนี้ต้นคู่ ดูสง่าเลย ราคายังไม่บอกฮะ เดี๋ยวไปบวกอีกเป็น100ก็ได้ นี่ เห็นไหมฮะไม้สวยๆเนี่ย อันนี้หายากนะจงอางนะพญาจงอางก็ถือว่าเป็นไม้น่าเล่นนะฮะ50 บาทเหมือนกันนะ นี่ฮะ เนี่ยพามาเช็คราคากันที่ตลาดนัดเลยฮะนะ ใครที่หาราคาแพงๆ อยากซื้อราคาแพงก็ไม่เป็นไรฮะน้าเล็กขายให้ เดี๋ยวซื้อจากที่นี่50 บาทไปขาย200-300ได้
อันนี้มี
นี่ฮะ สินค้าราคาถูกจับต้องได้ทั้งนั้นเลยฮะนี่ เนี่ยไม้ต่างๆนี่ราคาเนี่ยโอ้โห30 บาท ไม่รู้จะได้ค่าแผงหรือเปล่าเนี่ย <laughs> แหม เนี่ย ก็ลองมาเดินดูฮะนะมาอุดหนุนแม่ค้ากันหน่อย นี่เห็นไหมไอ้ ว่านงาช้างนะ งาช้างลายนี่ก็โอ้โหนี่กระถางละ20 บาทเอง โอ้ยขาย ยังไม่ได้ราคากระถางเลยฮะเนี่ย รวมดินด้วยเนี่ย แพงกว่าต้นไม้อีก นี่อะไรกระถาง โอ้โหนี่30 บาท นะใคร มีรถก็มาเหมาเอานะครับเนี่ย นะตลาดนัดโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เนี่ย ดูฮะนี่มีจันโกเมนโอ้ยไม่ใช่อันนี้จันแดงนะ เนี่ยจันแดงกระถางละ50 บาทพี่น้องเอ้ยทำไมมันถูกจัง เนี่ยอย่างนี้ต้อง เนี่ยอย่างน้อยก็น่าจะเป็น กระถางละ100นะ ถ้าใคร เอาไปขายต่อ เนี่ยโป๊ยเซียนก็ กระถางละ100นะดอก แดงดอกเขียวเนี่ยนะ อันนี้อะไรนะ ออมชมพูเท่าไหร่ โอ้โหต้นนี้100โอ้โห นะมาใคร ยังไม่ได้มาก็มาดู นะราคาถูกๆเนี่ยออมชมพูก็100นะ ช่วงนี้ ต้นไม้ขายแบบเทร้านเลยฮะนะ ตัวนี้อันนี้อะไรนะ
ออมนาค
ออมนาคเท่าไหร่ออมนาค
30 บาท
30 บาทโอ้ย โอ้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 ยราคา
ทองติด40 บาทค่ะ
นะ เห็นแล้วเห็นแล้ว อดสงสารแม่ค้าไม่ได้เนี่ยราคาแต่ละอัน เห็นแล้วเศร้าเลย นะครับใครที่ มองหาต้นไม้ก็ ลองมาดูนะ มาเดี๋ยวน้าเล็กช่วยแม่ค้าสักหน่อย เนี่ย เอาตัวนี้นะ เนี่ยกระถางนี้ แล้วก็ อะไรนะ ออมชมพู
กระถางเล็ก30
นั่นแหละเอาสองกระถางเนี่ย เดี๋ยว อันนี้อะไรเหมือนกันใช่ไหม
ใช่อันนี้ออมชมพูอันนี้อ้อมนาค
เหมือนกัน อืม
อันนี้ก็ออมชมพู
อืม อันอะไรเอา
แล้วสีเหลืองออมทอง
เดี๋ยวเลือกเอาออมเอานี้เอากระถางนี้อ่ะ ไอ้กระถางสวยๆเอาไว้ให้เขาขายได้ เดี๋ยวน้าเล็กเอาไปเลี้ยง
เนี่ยนะ เรือแสงทองเราหัวพอกันเลย
<laughs> อ๋อมีแล้วแสงทองมีพวกนี้มีหมดแล้ว นะ มาโปรโมทให้นะ ช่วยแม่ค้าหน่อย
40 บาทถังเลย
เงินจะได้ไหลเข้าร้านแม่ค้ามั่ง อันนี้อะไรเนี่ย
อ๋อเขาเรียกอะไรนะออมเงินค่ะ
อ๋อออม
ทองนาคมันมีหมด
ออมเงินออมทอง อันนี้ก็30 บาท โอ้เอาไปเอาช่วยเอาให้หมดอะ นะ ช่วยแม่ค้ากันหน่อยนะเพราะว่า น้าเล็กก็ไม่ค่อยได้ซื้อหรอก อ่ะมาก็สำหรับคลิปนี้ก็ พามา ชมไม้นะที่ตลาดนัดของเราราคาถูกๆนะ โอ้เห็นแล้วก็สงสารแม่ค้าเลยต้องจัดสักหน่อย อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ